แบบพักนะ
อยากตัดผมมาได้ครับ
เออ
ซู้มเขียงลั่น
นี่เฮ้ยเนียนเลย นวลเลย
ทางนี้ช่างช่างเยอะครับหลายคน ดูได้ครับ ไม่เชื่อมาดูเอาดูในคลิปเอาก็ได้ครับ
พยายามเอาเอาเอา ตีฮะบาดเลย นี่ไงเฮ้ยเนี่ย
รับประกัน
รับประกันคุณภาพ
หนึ่งโมงไม่ถึงยี่สิบนาทีครับเสร็จ
บาดได้ในหัวแล้วดึงออก ดึงปลาย
เนี่ยกลาเจ้าคือช่วยอยู่ไหนจ้ะ
ดึงจริงนะ
งานเยอะครับต้องส่องไฟฉายตัด
ตัวเห็นไหมเห็นไหม
ช่างไม่ค่อยว่างครับ จะช่วยกันครับ ช่างทางนี้จะช่วยกัน
ตั้งแต่เช้ายังไม่ได้พักเลยเนี่ย
กินสิ
ตัดผมอย่างเดียว
ประมาณเนี้ยพี่เสร็จเองเสร็จปุ๊บประมาณเจ๊นะได้จริงๆบาท
ร่วมด้วยช่วยกันครับ
แล้ววีจริงๆเป็นตัววี โอเค กินเดนอ่ะกินเดนอ่ะ
ทำเวลาครับช่วงนี้ทำเวลาช่างทำเวลา ปกติจะสี่ห้าคนครับ
วันนี้อีกสามคนติดธุระอยู่
ไปไปไปบ้านข้าวเหนื่อย
ก็เลย ก็เลยเหลืออยู่สองคน บ้าน
เอ้ยตัว
น่านช่างดีใจแล้วครับ
กี่เกิดตัวกี่โก้อะไร
ใครอยากมาตัดก็มาครับเชิญครับ
เอ๊ะ
เชิญ ซู้มเขียงลั่นครับ เดี๋ยวทีมงานสายลุยทั้งนั้นครับ
เร็วมาเจียมาเจียมาเจีย
ไม่